องค์พญานาคเนาะทำไมถึง สวยจังเป็นเทพอะไรนะคะ เป็นเทพอะไรก็ไม่รู้นะคะท่านผู้ชมดูก่อนนะก็จะเป็นลักษณะของนาคนะคะหางนะคะเดี๋ยวเราให้มาดูตัวนาคก่อน นี่นาคจะเป็นเช่นนี้นะคะลักษณะ ลำตัวนาคจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ดูเทพบุตรที่ยืนอยู่ อ่า กับนาคนะคะท่านผู้ชม นี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นี่คือนาคนะคะ สวยไหมค่ะ สวยงามมากเลยนะคะท่านผู้ชม ดูนี่คือ ความงดงามความสวยงามของนาคนะคะ ค่ะแล้วทีนี้เรามาดูนะคะเทพเจ้านะคะที่ยืนอยู่บนตัวนาคนี้น่าจะเป็นนาคเทพนะคะ เทพบุตรนะคะที่ <coughs> เป็นนักรบเนาะเป็นนักรบนะคะ ที่ ผู้พิทักษ์รักษาพระพุทธศาสนานะคะ มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิเนาะ ค่ะแล้วก็เป็นองค์นาคเทพนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ ทรง คันธนูนะคะทรงลูกศรและคันธนูนะคะ